How to รีเลือดรี mana ให้คุ้มค่าที่สุดภายใน 90 วิ Let's go สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมผู้เล่นบางคนเวลาก่อนที่เขาจะเติมเลือดหรือ mana เนี่ยเขาจะต้องเอาไอเทมไปเก็บไว้ใน backpack หรือวางไว้บนพื้นก่อน จริงๆแล้วมันก็คือเทคนิคที่จะทำให้เรา regen เลือดและ mana ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเอง เพราะหลักการการเพิ่มเลือดและ mana ของ Dota 2 เนี่ย มันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จาก Max HP และ Max Mana ของฮีโร่ เช่นสมมติว่าหลอดเลือดหรือ Max HP ของ PA เนี่ยเท่ากับ 1,000 แต่เลือดจริงๆของเขาเนี่ยคือ 500 500 ก็คือ 50%ของ 1,000 ถูกไหมครับ พอใส่ Reaver ที่เพิ่ม Max HP เข้าไปอีก 500 เนี่ย เลือดก็จะกลายเป็น 1,500 แต่เลือดจริงๆ เนี่ยมันไม่ใช่ 500 แล้วก็บวกไปอีก 500 ที่เพิ่มมาจาก Reaver นะครับ แต่มันจะคือ 50%ของ Max HP ใหม่ก็คือ 750 750 เป็น 50%ของ 1,500 เนาะ การเอาของออกก่อนรีเลือดและ mana เนี่ยจึงได้เลือดเยอะกว่าแบบรีขณะใส่อยู่นั่นแหละครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียกันระหว่างการวางของไว้ที่พื้น และการเก็บไว้ใน backpack ข้อดีของการวางไว้ที่พื้นเนี่ยก็คือตอนเก็บไอเทมจะไม่ติด cooldown ทำให้เร็วกว่าการใส่ไว้ใน backpack แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะโดนอีกฝั่งเขาฆ่าแล้วตีของเราทิ้งได้ ในขณะที่การเอาไว้ใน backpack เนี่ยจะ safe กว่า แต่อย่างที่บอกครับตอนเอาของขึ้นมาจาก backpack เนี่ยเราจะติด cooldown 6 วิ ก็เลยเราอาจจะต้องกะเวลาเผื่อนิดนึงเอาของขึ้นมาเร็วกว่ากำหนดข้อควรระวังนะครับเทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคช่วงต้นเกม ผมไม่แนะนำให้ใช้ในช่วง late game นะ เพราะระหว่างที่เราถอดของอยู่เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงเยอะมากที่จะโดนอีกฝั่งเขากระโดด blink เข้ามาฆ่า เนื่องจากไอเทมแต่ละชิ้นในช่วง late game เนี่ยให้ stack ค่อนข้างเยอะ แล้วระหว่างที่เราไม่ได้ถือมันอยู่ใช้มันอยู่เนี่ยอาจจะทำให้เราตายง่ายขึ้นเช่นกันครับ